มาดูเรื่องผัวเมียกันหน่อย
ครับ
อันนี้หึงหวงกันนะคะ สามีอายุ 61 ปีค่ะ ก็ไปหึงเมียอายุ 66 ปี ดื่มเหล้าด้วยกันไม่พอ พอเมาได้ที่ค่ะ กลับพูดจาเนี่ยรื้อฟื้นเรื่องเก่าๆ ถึงขั้นทะเลาะวิวาทกันผัวเนี่ยพลั้งมือประเคนหมัดเข่าศอกใส่เมียจนเสียชีวิตเลยค่ะตำรวจสภ.นิคมพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี ไปตรวจสอบเหตุทำร้ายร่างกายกันภายในห้องเช่า ที่อำเภอพัฒนานิคมช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมา ก็ในห้องไปเจอร่างของนางสาวอุไรอายุ 65 ปีนะคะ นอนเสียชีวิตอยู่กลางห้อง ส่วนข้าวของเครื่องใช้นะคะ ก็กระจัดกระจาย เศษแก้วจากขวดเหล้าขวดเบียร์แตกเกลื่อนพื้น และเมื่อตำรวจกับแพทย์ไปถึงนะคะชมก็ช่วยกันชันสูตรพลิกศพ เบื้องต้นพบร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต โดยใบหน้านั้นบวมแล้วก็ตามลำตัวมีรอยเขียวช้ำเต็มไปหมด และที่ลำคอมีสายพัดลมเนี่ยพันอยู่ด้วยค่ะ
ครับส่วนผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับเป็นนายนิพนธ์อายุ 61 ปี เป็นผัวของนางอุไรนี่เองเนี่ยครับหลังก่อเหตุก็มานั่งเหม่อลอยจากฤทธิ์สุราและยังตกใจกับเหตุการณ์แล้วให้ข้อมูลบอกว่านั่งกินเหล้ากับเมียอยู่ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำแล้วพูดคุยปัญหาคาใจกันแล้วก็แอบเห็นเมียเนี่ยไปคุยกับชายอื่นในช่วงทำงานอยู่ที่กรุงเทพจากนั้นก็มีปากเสียงและตัวเขาก็มึนเมาก็ยิ่งทะเลาะกันรุนแรงมากขึ้นสุดท้ายทนไม่ไหวครับลงไม้ลงมือแล้วก็ออกไปนั่งกินเหล้าต่อที่นอกบ้านจนกระทั่งกลับมาถึงบ้านก็ไปเขย่าตัวเมียพบว่าเสียชีวิตแล้วแต่ทีเนี้ยเพื่อนบ้านบอกว่าทั้งคู่กินเหล้าด้วยกันตั้งแต่ช่วงเย็นจากนั้นก็กลับมาที่ห้องเช่าครับไปพบสภาพเมาทั้งคู่เลยมีปากเสียงทะเลาะกันรุนแรงจนถึงช่วง4 ทุ่มหลังจากนั้นเสียงก็เงียบหายไปก่อนจะมาเจอว่าฝ่ายผู้หญิงเนี่ยเสียชีวิตแล้วครับ
ตบตีกันมาตลอด
อืม
จน1 ทุ่ม ก็ ยังทะเลาะกันอยู่จน4 ทุ่มเงียบ พอ5 ทุ่มกว่าก็ผู้หญิงก็เสียแล้ว
อืม แล้วทะเลาะกันเถียงกันเรื่องอะไร ฟังดูแล้ว
เพราะว่าผู้หญิงผู้ชายหึงผู้หญิงครับ
อืม
หึงหวง
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลครับคุณผู้ชมตำรวจยังไม่ปักใจในคำให้การยังไม่ปักใจเชื่อในคำให้การนะครับเพราะว่าผู้ชายเนี่ยก็คือให้การวกไปเวียนมาอีกทั้งวัตถุพยานต่างๆในที่เกิดเหตุขัดแย้งกับคำให้การครับก็นำตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมที่สภ.พัฒนานิคมแล้วก็นำร่างของผู้ตายเนี่ยไปชันสูตรพลิกศพหาสาเหตุการเสียชีวิตก่อนที่จะมีการแจ้งข้อกล่าวหากับนายนิพนธ์ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ